ต่อไปในรายการ หกสิบ นาที มันไม่เคยสมเหตุสมผลสำหรับฉันเลยสักนิดว่าทำไมออเดรกริฟฟินถึงไม่มีโอกาสรอดเลยเขาคือสัตว์ร้ายที่ดุร้ายคืนนั้นมีบางอย่างผิดปกติอย่างมากเขาก้าวร้าวสุดๆภรรยาของชายที่ฆ่านักเรียนนายเรือวัย สิบเก้า ปีเผยชีวิตที่เต็มไปด้วยความรุนแรงของเขาพวกเขาควรจะขังเขาไว้ในคุกหลังจากที่เขาละเมิดคำสั่งห้ามเข้าใกล้ครั้งที่สองนั่นคือเรื่องต่อไปใน หกสิบ นาที มองไปที่รูปถ่ายใดๆของออเดรกริฟฟินคุณจะเห็นหญิงสาวที่สวยงามและฉลาดนักเรียนนายเรือวัย สิบเก้า ปีคนนี้มีเพื่อนมากมายและมีชีวิตที่รออยู่ข้างหน้าจนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อ หก สัปดาห์ก่อนเธอถูกฆาตกรรมขณะที่เธอกำลังเดินไปบ้านเพื่อนหลังจากออกไปเที่ยวกลางคืนออเดรไม่รู้จักผู้ที่ลงมือเธอเพียงแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาฆาตกรเอเดรียนทอเรนเป็นชายที่มีความรุนแรงซึ่งฉวยโอกาสก่อความเสียหายสูงสุดคืนนี้มิเชลภรรยาของทอเรนจะให้ข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับชายชั่วร้ายคนนี้ และเผยว่าทำไมอาชญากรรมนี้ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ตัวอย่าง ดนตรี มันเป็นความคิดที่ทนไม่ได้การอยู่ที่จุดที่ลูกของคุณถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ดนตรี แต่สำหรับแคทเธอรีนและเทรเวอร์พ่อแม่ของออเดรกริฟฟินลำธารสกปรกข้างถนนที่พลุกพล่านคือสถานที่ที่พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกับลูกสาว ฉันเห็นเด็กสาวแสนสวยเติบโตเป็นหญิงสาวที่ใจดีร่าเริงและเอาใจใส่ในฐานะพ่อฉันภูมิใจมากฉันรักเด็กคนนั้นจริงๆ อะไรที่ทำให้คุณทรมานที่สุดในตอนนี้ ทุกสิ่งที่เธอต้องเผชิญในระหว่างการถูกฆาตกรรมมันทำให้ฉันนอนไม่หลับและนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดถึงตอนนี้รู้ว่าเธอต้องผ่านอะไรบ้างความคิดสุดท้ายของเธอคืออะไรรู้ว่าเธอต่อสู้กับเขามันเป็นความคิดที่น่ากลัวที่ลูกรักของคุณอยู่ในมือของชายคนนั้นน่ากลัวเหลือเกินต่อสู้เพื่อชีวิต ดนตรี ผ่านมาหกสัปดาห์นับตั้งแต่ร่างของออเดรถูกพบที่ลำธารเอรินบนชายฝั่งตอนกลางของนิวเซาท์เวลส์ตำรวจระบุว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ตั้งแต่แรกพ่อแม่ของเด็กสาววัย สิบเก้า ปีรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าการตายของลูกสาวไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอนพวกเขาบอกว่าการสืบสวนด้วยตัวเองของพวกเขาคือสิ่งที่ผลักดันให้ตำรวจจับตัวฆาตกรเอเดรียนทอเรนคืนนี้เราจะเปิดเผยประวัติอันน่าสยดสยองของอาชญากรผู้นี้และโชคชะตาอันน่าสะพรึงกลัวที่นำออเดรมาสู่เส้นทางของเขาขณะที่เขาออกล่าในยามค่ำคืน มิเชลภรรยาของเขาเล่าฉันใช้ชีวิตด้วยความกลัวในช่วงปีที่ผ่านมาคอยมองข้ามไหล่ของตัวเองในคืนที่ออเดรเสียชีวิตเขาโทรหาฉันสิบสองครั้งและทิ้งข้อความเสียงที่ข่มขู่จะฆ่าฉันทั้งหมดสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในเรื่องราวอันน่าสยดสยองนี้คือออเดรไม่ควรต้องตายทำไมชายอันตรายเช่นนี้ถึงยังเดินเตร่อยู่บนท้องถนน ทำไมพ่อแม่ที่โศกเศร้าต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อความจริงและทำไมเอเดรียนทอเรนถึงรอดพ้นจากการฆาตกรรมได้นานถึงหนึ่งเดือนขณะที่เขายังคงข่มขู่ภรรยาของเขา เขาควรถูกขังไว้ไม่มีใครควรต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ออเดรไม่ควรกลายเป็นเพียงตัวเลขในสถิติ คืนนั้นของออเดร ดนตรี เป็นคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมออเดรกำลังสนุกกับการออกไปเที่ยวเพื่ออำลาเพื่อนๆก่อนเริ่มต้นอาชีพในกองทัพเรือเมื่อเธอออกจากโรงแรมกอสฟอร์ดในช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์เธอวางแผนจะเรียกอูเบอร์แต่สุดท้ายกลับเริ่มเดินกลับไปที่บ้านเพื่อน ดนตรี ออเดรไม่รู้เลยว่าเอเดรียนทอเรนกำลังตามเธออยู่อาชญากรต่อเนื่องคนนี้ใช้เวลาทั้งคืนรบกวนมิเชลภรรยาของเขาด้วยข้อความเสียงข่มขู่และถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งห้ามเข้าใกล้เพื่อปกป้องมิเชลจากเขาดูเหมือนว่าทอเรนกำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของเธอใกล้ๆ เขาข่มขู่คุณว่าอะไร เขาบอกว่าเขาอยากจะฉีกหัวฉันออกและเขาจะมาฆ่าฉันใช่มันน่ากลัวมาก เขากำลังจะไปฆ่าคุณคุณคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมฉันคิดอย่างนั้นขณะที่ฉันฟังข้อความนั้นฉันเชื่อจริงๆและความกลัวก็อยู่ในตัวฉันฉันไม่เคยรู้ว่าเขาจะแค่ข่มขู่หรือพูดเพื่อให้ฉันกลัวคุณคิดไหมว่าจากน้ำเสียงและท่าทางของเขามีบางอย่างที่แปลกไปในคืนนั้น มีบางอย่างที่แปลกไปมากในคืนนั้นเขาก้าวร้าวมากใช่โทนเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังถึงแม้ว่าจะกลัวมิเชลบอกว่าสามีของเธอเคยข่มขู่เธอหลายครั้งจนเธอสูญเสียความเชื่อมั่นในตำรวจว่าจะตอบสนองอย่างรวดเร็ว ดังนั้นคืนนั้นเธอไม่ได้โทรหาตำรวจถ้าเพียงแต่เธอโทรไปตำรวจอาจจะสามารถสกัดทอเรนได้ก่อนที่เขาจะฆ่าออเดร เมื่อรู้อย่างที่รู้ตอนนี้คุณอยากจะโทรหาตำรวจไหมฉันคิดว่าฉันน่าจะทำมันน่ากลัวมากเมื่อเช้านี้ฉันตื่นขึ้นมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและคิดว่านั่นคือสิ่งที่ออเดรจะไม่มีวันได้เห็นอีกสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่เรียบง่ายแคทเธอรีนแม่ของออเดรอยู่ในซิดนีย์เมื่อเช้าวันอาทิตย์เธอตรวจสอบตำแหน่งโทรศัพท์ของออเดรตามปกติและตระหนักได้ทันทีว่าออเดรไม่ได้ไปถึงบ้านเพื่อนฉันเห็นตำแหน่งนั้นและรู้สึกตื่นตระหนกทันทีเพราะฉันรู้ว่าตำแหน่งนั้นคือที่ไหน ทำไมคุณถึงตื่นตระหนก เพราะมันคือลำธารเอริน เพื่อนของออเดรแจ้งตำรวจว่าเธอหายตัวไปและขณะที่พ่อแม่ของเธอกำลังเดินทางมาค้นหามีเบาะแสที่น่าสะพรึงกลัวถูกค้นพบฉันได้รับโทรศัพท์จากสามีของเพื่อนที่ลงไปค้นหาด้วยตัวเองและเขาบอกว่าเจอกระเป๋าของเธอมันยิ่งเลวร้ายลงเมื่อตอนที่ฉันมาถึงตำรวจก็มาถึงพร้อมกันฉันลงจากรถเราเห็นของของออเดรเดินลงไปประมาณยี่สิบเมตรและเห็นร่างในน้ำฉันรู้ทันทีว่าเป็นออเดรเพราะฉันจำได้ งานที่ยากลำบากต่อไปคือการไปดูร่างของลูกสาวสุดที่รักและกล่าวคำอำลาวันที่คุณไปที่ห้องเก็บศพตำรวจบอกอะไรคุณบ้าง อุบัติเหตุเธอจมน้ำเธอมีรอยขีดข่วนที่แขนข้างหนึ่งมีรอยช้ำขนาดใหญ่ที่แขนด้วยพวกเขาบอกว่าเธออาจจะแค่ล้ม ทำไมคุณไม่ยอมรับคำอธิบายนั้นแคทเธอรีน เพราะฉันรู้จักลูกสาวของฉันเธอเป็นนักว่ายน้ำในมหาสมุทรเธอแข็งแกร่งเธอตื่นตีห้าทุกเช้าไปยิมมันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณของพ่อแม่แคทเธอรีนและเทรเวอร์เชื่อว่ามีบางอย่างที่น่าสงสัยอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการตายของออเดร แคทเธอรีนเห็นทันทีว่าเล็บของเธอเต็มไปด้วยโคลนทุกเล็บเต็มไปด้วยโคลนคุณเห็นมันทันทีและนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากเห็นเมื่อไปบอกลาลูกแต่ฉันรู้ตั้งแต่วันแรกว่าเธอไม่ได้ดูสงบและฉันบอกเทรเวอร์ว่าคุณรู้สึกว่าเธอดูสงบไหมตอนเห็นเธอเขาตอบว่าไม่ฉันไม่รู้สึกใบหน้าของเธอดูเครียดมากๆตั้งแต่แรกเริ่มมีบางอย่างผิดปกติ ดนตรี ไม่มีพ่อแม่คนไหนควรต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อหาความจริงเหมือนที่แคทเธอรีนและเทรเวอร์ต้องทำสามวันหลังจากออเดรเสียชีวิตไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นเพื่อนของแคทเธอรีนที่พบโทรศัพท์ของออเดรที่ลำธารพวกเขาบอกเราว่าพวกเขาไปตรวจที่นั่นทุกวันแต่ไม่มีใครไปตอนน้ำลงพวกเขาตรวจสอบเฉพาะตอนน้ำขึ้นโทรศัพท์จึงอยู่ในโคลนระหว่างต้นไม้ที่ของของเธออยู่ พ่อแม่ของออเดรยังไม่อยากเชื่อว่าตำรวจไม่เคยออกแถลงการขอข้อมูลจากสาธารณะในวันหลังจากการตายของเธอฉันไปที่สถานีตำรวจวันพฤหัสบดีเพื่อถามว่าทำไมไม่มีอะไรในสื่อทำไมไม่มีอะไรในหนังสือพิมพ์ทำไมคนในชายฝั่งตอนกลางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและวันต่อมาพวกเขาถึงออกแถลงว่าพบเด็กสาวที่ลำธารเอรินแต่กว่าจะถึงวันนั้นฉันต้องไปถามก่อน คุณรู้สึกสิ้นหวังแค่ไหน ฉันตัดสินใจว่าจะไปเคาะประตูบ้านคนฉันไปฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำไปที่โรงเบียร์ไปที่ปั๊มน้ำมันบีพีพวกเขาไม่รู้เรื่องเลยบ้านฝอตรงข้ามถนนที่ฉันเคาะประตูพวกเขาบอกว่าไม่มีตำรวจมาเลย ฆาตกร ในขณะที่แคทเธอรีนพยายามขอให้ตำรวจทำอะไรมากกว่านี้เอเดรียนทอเรนฆาตกรของออเดรยังคงลอยนวลเขายังคงรบกวนมิเชลภรรยาของเขาเป็นเวลาสามสัปดาห์เขาโทรหาฉันเก้าครั้งในช่วงนั้นบอกว่าดูสิว่าเธอทำอะไรลงไปฉันจะจัดการเธอมีข้อความเสียงแบบนั้นหลายข้อความต่อไปประวัติอาชญากรรมอันยาวนานของเอเดรียนทอเรนและโอกาสที่พลาดไปในการส่งตัวอาชญากรต่อเนื่องคนนี้เข้าคุกเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะฆ่าออเดรระบบยุติธรรมปล่อยให้ชายคนนี้รอดพ้นไปได้อย่างไรหลังจากก่ออาชญากรรมครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อออเดรกริฟฟินวัย สิบเก้า ปีถูกเอเดรียนทอเรนฆาตกรรมเมื่อ หก สัปดาห์ก่อนมันสร้างความตกตะลึงและโกรธแค้นให้กับทั้งประเทศแต่มีคนหนึ่งที่ไม่แปลกใจเลยมิเชลภรรยาของฆาตกรฉันใช้ชีวิตด้วยความกลัวในช่วงปีที่ผ่านมาคอยมองข้ามไหล่ไม่เคยรู้ว่าเขาจะทำตามที่ข่มขู่เมื่อไหร่เขาคาดเดาไม่ได้มากคุณดูมีความสุขมากใช่มันเป็นวันที่มีความสุข เมื่อมิเชลแต่งงานกับทอเรนในปี สองพันยี่สิบสอง เธอคิดว่าเธออยู่ในมือที่ปลอดภัยเขาเป็นคนตลกมีเสน่ห์รักฉันมากเราอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แต่ไม่นานนักมิเชลบอกว่าทอเรนเริ่มเปลี่ยนเป็นคนรุนแรงและอารมณ์แปรปรวนฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นทันทีทันใดฉันคาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปท่าทางของเขาเปลี่ยนไปในพริบตามันน่ากลัวมาก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มทนไม่ได้ก่อนช่วงอีสเตอร์ปีที่แล้วและทั้งคู่แยกทางกัน คืนนั้นเขาทุบกำแพงข้างฉันขว้างของใส่ฉันและขวางทางฉันเขาโกรธมากฉันพยายามปลอบเขาแต่ก็ทำไม่ได้มันเกินกว่าความโกรธ มิเชลไปแจ้งตำรวจและมีการออกคำสั่งห้ามเข้าใกล้เพื่อปกป้องเธอแต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาทอเรนก็ละเมิดคำสั่งนั้นด้วยการทิ้งข้อความเสียงที่หยาบคายถึง สามสิบสี่ ข้อความเขาโทรหาฉัน สามสิบสี่ ครั้งทิ้งข้อความข่มขู่ ยี่สิบสี่ ข้อความบางข้อความบอกว่าฉันกำลังจะไปจัดการเธอหรือเวลาของเธอหมดแล้วมิเชล เขาหมายถึงอะไร เขาคงอยากฆ่าฉันการได้ยินความโกรธในน้ำเสียงของเขาทำให้ฉันรู้สึกป่วยและประสาทเสียความกลัวของมิเชลยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อตำรวจใช้เวลาห้าเดือนกว่าจะตามตัวเขาเจอฉันโทรไปทุกวันถามว่าพวกเขาหาเขาเจอหรือยังเพื่อแจ้งคำสั่งห้ามแต่พวกเขาบอกว่าไม่เจอเขาสุดท้ายฉันก็เหนื่อยกับการรู้สึกกังวลและป่วยทุกครั้งที่โทรไปฉันจึงหยุดโทร มิเชลไม่รู้ว่าเธอมีเหตุผลที่ต้องกลัวสามีมากกว่านี้เธอยังไม่รู้ถึงประวัติอาชญากรรมอันยาวนานของเขาในปี สองพันสิบเก้า ทอเรนทำร้ายแฟนเก่าที่มีคำสั่งห้ามเข้าใกล้เขาเหยียบหน้าอกเธอหักแขนเธอและข่มขู่จะฆ่าเธอด้วยมีดในปี สองพันยี่สิบ เขาถูกจำคุกฐานขโมยฉ้อโกงทำร้ายร่างกายข่มขู่และละเมิดคำสั่งห้ามถึงสองครั้ง ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเขาไม่เคยบอกฉันฉันรู้แค่ว่าเขามีเรื่องต่อสู้ในผับแต่ไม่เคยรู้ว่าเขาทำร้ายผู้หญิง ในเดือนมกราคมปีนี้ทอเรนถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานรบกวนมิเชลและละเมิดคำสั่งห้ามผู้พิพากษาสั่งให้เขารับโทษในชุมชนแทนการจำคุกหลังจากเข้ารับการบำบัดยาเสพติดและแอลกอฮอล์แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รับบทเรียนเพราะสามเดือนต่อมาเขาฆ่าออเดร กริฟฟิน ผู้พิพากษามีทางเลือกที่จะจำคุกเขาแต่กลับปล่อยเขาคุณมีอะไรอยากบอกผู้พิพากษาคนนั้นไหม คุณไม่ควรปล่อยเขาชีวิตของใครบางคนต้องสูญเสียเพราะเขาเดินเตร่อยู่บนท้องถนนและมีแม่ที่กำลังโศกเศร้าเพราะสูญเสียลูกสาวระบบยุติธรรมปล่อยให้ชายคนนี้รอดพ้นไปได้อย่างไรหลังจากก่ออาชญากรรมครั้งแล้วครั้งเล่า พ่อแม่ของออเดร แคทเธอรีนและเทรเวอร์พ่อแม่ของออเดรไม่เข้าใจว่าทำไมใครโดยเฉพาะผู้พิพากษาถึงคิดว่าเอเดรียนทอเรนสมควรได้รับอิสรภาพฉันไม่ได้พูดเพื่อลูกสาวของฉันเท่านั้นแต่เพื่อชุมชนทำไมพวกเขาถึงคิดว่าเขาควรได้รับอนุญาตให้เดินเตร่อยู่บนท้องถนน สิ่งที่เพิ่มความเจ็บปวดให้พ่อแม่คู่นี้คือการที่ตำรวจระบุในตอนแรกว่าการตายของออเดรเป็นอุบัติเหตุหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมควรเข้ามาดูแลคดีนี้ตั้งแต่แรกโดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าคาตกระถูกพบที่จุดเกิดเหตุห้าวันหลังจากพบร่างของออเดร เพื่อนของฉันขับรถไปทำงานตอนตีห้ามุ่งหน้าไปซิดนีย์และเห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อกล้ามสีแดงและกางเกงขาสั้นสีขาวถือไม้สีขาวกำลังคุ้ยเขี่ยอยู่ที่จุดเกิดเหตุ การเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน แคทเธอรีนบอกว่าเธอขอร้องให้ตำรวจแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพลูกสาวของเธอในคืนนั้นเมื่อตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่เก็บไว้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนพวกเขาพบว่ามีชายคนหนึ่งตามออเดรขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านตำรวจเผยแพร่ภาพดังกล่าวและขอให้ประชาชนให้ข้อมูลวันต่อมามิเชลแจ้งตำรวจว่าเป็นสามีของเธอ ฉันกลัวมากฉันล็อกประตูสองชั้นตลอดเวลาและให้สุนัขอยู่ในบ้านเป็นสัญญาณเตือนทุกครั้งที่กลับจากที่ทำงานฉันรู้สึกหนาวสั่นในท้องกลัวว่าเขาจะแอบอยู่ในบ้านหรือสวนหลังบ้าน เมื่อตำรวจเล็งเป้าไปที่ทอเรนพวกเขาดักฟังโทรศัพท์ของเขาและไม่นานก็ได้หลักฐานที่ต้องการฆาตกรโทรหาเพื่อนและสารภาพตำรวจจับกุมเขาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนและโทรหาแคทเธอรีนและเทรเวอร์ทันที ตอนที่ตำรวจบอกเราว่าพวกเขาจับกุมชายคนหนึ่งในคดีการตายของลูกสาวมันเหมือนกับว่าเธอตายอีกครั้งมันเปิดแผลทั้งหมดฉันถามว่าเขาให้การว่าทำอะไรกับออเดรบ้างพวกเขาบอกว่าเรายังไม่ได้คุยกับเขาเพราะเขากำลังนอนหลับแต่เรามีหลักฐานเพียงพอจาก ดี เอ็น เอ ใต้เล็บของออเดรและมีพยานคนอื่นๆให้ข้อมูล ทอเรนถูกจำคุกเพียงสามวันก่อนจะปลิดชีวิตตัวเองนำคำตอบสำคัญบางอย่างไปจากพ่อแม่ที่พ่ายแพ้อยู่แล้วคุณยอมรับได้ยากไหมที่คุณจะไม่มีวันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนเขาคือสัตว์ร้ายมันย่อมเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วแต่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยถ้ามีขุมนรกฉันหวังว่าเขาจะเน่าเปื่อยอยู่ในนั้นสำหรับมิเชลมันไม่ง่ายอย่างนั้นมันโล่งใจหรือเสียใจหรือทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นเมื่อวันเวลาผ่านไปแต่ความรู้สึกขัดแย้งนั้นมันขัดแย้งจริงๆฉันไม่เคยรู้ว่าผู้ชายที่ฉันรักคือสัตว์ประหลาดและสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ผู้บัญชาการตำรวจนิวเซาท์เวลส์คาเรน เวต คำถามว่าทำไมและอย่างไรโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยองนี้ถึงเกิดขึ้นได้ต้องได้รับคำตอบหลังจากพักโฆษณาผู้บัญชาการตำรวจนิวเซาท์เวลส์มันสมบูรณ์แบบกว่านี้ได้ไหม ใช่แต่เราจับฆาตกรได้ไหม ใช่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นวันที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผู้บัญชาการตำรวจนิวเซาท์เวลส์เมื่อตำรวจใหม่กว่า สามร้อย นายได้รับการต้อนรับเข้าสู่กองกำลังแต่ไม่ใช่ทุกอย่างในงานของคาเรนเว็บที่น่าฉลองเธอรู้ว่าเมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาดความรับผิดชอบตกอยู่ที่เธอและเมื่อพูดถึงการสืบสวนคดีฆาตกรรมออเดรกริฟฟินวัย สิบเก้า ปีผู้บัญชาการตำรวจต้องตอบคำถามที่ยากลำบาก ฉันคิดว่าการโปร่งใสเกี่ยวกับบทบาทของเราและการสืบสวนของเรานั้นสำคัญเพราะชุมชนสมควรรู้ฉันอยากใช้โอกาสนี้บอกว่าในฐานะแม่และผู้หญิงหัวใจของฉันสลายเพื่อครอบครัวนั้นและฉันนึกภาพไม่ออกว่าพวกเขากำลังเผชิญอะไรอยู่ การที่ตำรวจออกมาบอกอย่างเปิดเผยตั้งแต่แรกว่าออเดรเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเป็นความผิดพลาดหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับคำแนะนำจากพยาธิแพทย์การชันสูตรศพไม่ได้บ่งชี้ถึงการก่ออาชญากรรมไม่มีหลักฐานว่าเธอถูกบีบคอไม่มีหลักฐานว่าเธอถูกทำร้ายทางเพศและไม่มีหลักฐานบาดแผลรุนแรง ดังนั้นพวกเขาไม่มีอะไรให้ดำเนินการมากนักนอกจากผลชันสูตรที่ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่พวกเขาคิดผิดไม่ใช่หรือ เธอถูกฆาตกรรม ใช่แต่ตำรวจมีสัญชาตญาณว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆและพวกเขายังคงทำงานต่อไป ถ้ามีความกังวลและข้อสงสัยทำไมหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมถึงไม่ถูกเรียกตัวทันที นักสืบในพื้นที่ได้ปรึกษากับหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมและพวกเขาพร้อมให้คำปรึกษาตั้งแต่นั้นมา คุณไม่คิดว่าควรเรียกหน่วยสืบสวนคดีฆาตกรรมมาเร็วกว่านี้หรือ ฉันมีนักสืบเต็มสำนักงานที่บริสเบนวอเตอร์เราได้สัมภาษณ์พยานกว่า หกสิบ คนและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ยี่สิบสอง แหล่งมันสมบูรณ์แบบกว่านี้ได้ไหม ใช่แต่เราจับฆาตกรได้ไหม ใช่ เอเดรียน ทอเรนกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเมื่อไหร่ วันที่เราระบุตัวเขาได้จากกล้องวงจรปิดเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจนกระทั่งเผยแพร่ภาพเพื่อระบุตัว ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะแคทเธอรีนแม่ของออเดรขอร้องให้ดูภาพเพื่อตามรอยเส้นทางสุดท้ายของลูกสาวถ้าแคทเธอรีนไม่ผลักดันตำรวจอาจไม่ได้ตรวจสอบภาพอย่างละเอียดและอาจไม่รู้ว่าออเดรถูกตามในคืนนั้นใช่ไหม ตำรวจกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่แล้วแม่ของเธอต้องการให้เราทำทุกอย่างที่ทำได้ฉันเข้าใจดี มิเชลภรรยาของทอเรนแจ้งตำรวจในวันต่อมาและระบุตัวเขาการแจ้งของมิเชลสำคัญแค่ไหนต่อการจับกุมเขา การที่คนที่รู้จักเขาดีสามารถระบุตัวเขาได้นั้นมีค่ายิ่งสำหรับนักสืบ ในคืนที่ออเดรเสียชีวิตมิเชลได้รับการข่มขู่ฆ่าจากทอเรนเธอบอกว่าเธอไม่ได้โทรหาตำรวจทันทีเพราะสูญเสียความเชื่อมั่นว่าตำรวจจะตอบสนองอย่างรวดเร็วคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ยินแบบนั้น ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นถ้าเขาถูกควบคุมตัวเราไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ออเดรจะไม่ตาย เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร โทษที่เบาเกินไปต้องได้รับการพิจารณาฉันในฐานะผู้บัญชาการตำรวจรู้สึกหงุดหงิดเพราะการปล่อยตัวคนอย่างทอเรนไม่ใช่คำตอบ ถ้าเราได้ทำให้ครอบครัวนี้ผิดหวังในทางใดทางหนึ่งฉันขอโทษคุณคิดว่ามีข้อบกพร่องหรือไม่ การสืบสวนยังดำเนินอยู่และเราจะไม่รู้ภาพรวมทั้งหมดจนกว่าทุกอย่างจะชัดเจนจะมีการทบทวนและตรวจสอบเหตุการณ์นี้แน่นอนไม่มีใครควรอยู่ในสถานการณ์นี้ออเดรไม่ควรกลายเป็นตัวเลขในสถิติ ผู้บัญชาการสัญญาว่าจะพบกับแคทเธอรีนและเทรเวอร์พ่อแม่ของออเดรการสนทนาจะเป็นเรื่องยากเกี่ยวกับประเด็นที่พวกเขาต้องการให้ทุกคนจริงจังหวังว่าการตายของเธอจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในระบบไม่ควรต้องแลกด้วยชีวิตของลูกสาวคุณ ไม่ควรเลยและสัตว์ร้ายตัวนั้นไม่ควรอยู่บนท้องถนนด้วย ฉันหวังว่าฉันจะมีพลังพอที่จะทำต่อไปเพื่อเธอ สวัสดีฉันคือดิมิทแคลนซีขอบคุณที่รับชม หกสิบ นาทีออสเตรเลียสมัครสมาชิกช่องของเราตอนนี้เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ๆ และคลิปพิเศษทุกสัปดาห์อย่าพลาดคลิปพิเศษ และตอนเต็มของ หกสิบ นาทีที่ โน ดอท คอม ดอท เอ ยู สคริปต์นี้เขียนใหม่เป็นภาษาไทยโดยรักษาโครงสร้างและน้ำเสียงของต้นฉบับไว้อย่างครบถ้วนหากคุณต้องการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไรโปรดแจ้งมาได้เลย